ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ต้นสับประรดสีครับ ของที่บ้านนะ อย่างต้นนี้ เป็น ไม้เมล็ดที่ผสมขึ้นมา ก็จะมีลักษณะค่อนข้างแตกต่างจากเพื่อนๆหน่อย แต่ต้นนี้จะจำคู่ผสมไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า ไม้ตัวนี้ผสมทิ้งไว้ค่อนข้างนาน แล้วครับ ก็คือจะพยายาม ทำจำนวน แต่ก็ทำไปทำมาก็เห็นมีอยู่แค่2ต้น เหมือนค่อนข้างจะโตช้า ต้นนี้ลักษณะแปลกก็คือ ผิวใบครับ เขาก็จะค่อนข้าง มี texture ตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย แต่ต้นนี้ที่ตั้งใจ เห็นเด่นมาตั้งแต่แรกก็คือ เรื่องเม็ดสีของที่ต้นเขาแล้ว แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ค่อนข้างโตช้า หรือว่าผมเลี้ยงไม่ดีไม่แน่ใจนะ แต่ก็ไม่ ได้มีจำนวน แต่นี่ยังไม่ใช่เป็นฟอร์ม ที่แท้จริงของเขานะ เพราะว่า ตอนที่เลี้ยง แรกๆก็คือ เลี้ยงตั้งใจเพื่อให้ได้เห็นฟอร์มคร่าวๆก่อน แต่ยังไม่ได้เห็น ฟอร์มที่แท้จริง ก็คือลักษณะเด่นก็คือมี ลักษณะหนาม เม็ดสีที่ค่อนข้างเด่น นูนเด่นขึ้นมา จะเป็นข้อเด่นหรือข้อด้อยไม่แน่ใจ แต่รู้สึกแปลกดีครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู ประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเลี้ยงจน แล้วก็แยกหน่อเนี่ยหน่อเข้ามา ยอดก็เหมือนยังอยู่นะ ไม่ยอดไม่ได้เสียไปไหน ก็นานๆก็จะมีไม้หลุดออกมาเมล็ดแปลกๆที่มันมีลักษณะเด่นเป็นของตัวเอง ไม่เยอะครับ โดยส่วนตัวก็ไม่ได้ตั้งใจเก็บเยอะขึ้นมาเท่าไหร่ด้วย อย่างต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าหน้าใบเนี่ย พอดีเพิ่งเปลี่ยนที่ปลูกด้วยครับ หน้าใบเขาจะมีไตโคมขึ้นหรือเปล่า นึกว่าเกิดจากคราบน้ำ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักว่าลักษณะโตแล้ว จะมีความเด่นแตกต่าง จาก ไม้ตัวอื่นๆยังไง เพราะว่า ก็เป็นไม้ลูกผสมคล้ายๆกัน แต่เม็ดนี้เหมือนหลุดออกมา อย่างปกติของตระกูลพวกคาชาโลดอน ผิวเขาก็จะเรียบนะครับ จะไม่มีตะปุ่มตะป่ำ เดี๋ยวจะพาไปดู ตัวที่เขาเรียกว่า มีเลือดของ ลาย มีลาย อย่างต้นนี้เป็นออปติมัส ที่ไม่ด่าง ออปติมัสรีเวิร์ส ก็ ผิวก็มัน ไม่ได้ มีผิว แต่จำไม่ได้จริงๆว่า มาจากลูกผสมของตัวไหน อย่างต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ที่บ้าน ก็ออกจะเรียบๆหน่อย ต้นนี้อาจจะเป็น พ่อแม่คล้ายๆชุดเดียวกัน ก็ยังเรียบๆนี่ก็ยังเป็น hybrid ต้นนั้นน่าจะได้สีค่อนข้างดีมา เม็ดสี อันนี้ก็เป็นลูกไม้ ก็พาชมดูคร่าวๆนะฮะ ก็จะมีเก็บพวกลูกไม้สีแปลกๆเอาไว้ แต่ที่นี่ก็เพิ่งย้ายมาปลูกนะครับ ก็เริ่มสีเริ่มสวย การดูแลก็ยังไม่ได้ทั่วถึงมากครับ ก็ใช้ธรรมชาติ ดูแลอยู่ ก็จะมีแมงมุม เป็นตัว ช่วยกำจัดแมลงให้เรา อย่างต้นนี้เอาไว้ครั้งหน้าจะมาแนะนำนะครับ ว่าต้นนี้ชื่อว่าอะไร เดี๋ยวต้องลองกลับไปดูต้นเพื่อนๆเขาว่า ต้นนี้มีคู่ผสมชื่อว่าอะไร พอดีเพิ่งเปลี่ยนกระถางแต่ไม่เจอป้ายชื่อ คู่ผสมนะครับ ไม้ตระกูลนี้ก็ ลักษณะเด่นก็ค่อนข้างทนแดด เพราะลักษณะใบเขาจะมีความหนาของตระกูลพวกมีสายเลือดของคาชาโลดอนนะ พวกตระกูลเสือนะ เขาก็จะมี ความทนแดดค่อนข้างสูง ก็สามารถรับแดดได้ค่อนข้างมาก ก็คือค่อนข้างแกร่งนะ อย่างต้นนี้นะ สรุปแล้วก็คงเป็นไตโคมขึ้นจริงๆนะ ขึ้นทั้งหน้าใบและหลังใบ เพิ่งมาได้รับแดดเต็มๆ เพราะตอนเลี้ยง แรกๆก็จะค่อนข้างเบียดหน่อย เลี้ยงเบียดๆ เพราะว่าด้วยจำกัดของพื้นที่นะ อันนี้เริ่มมาขยายพื้นที่ก็ เขาก็เพิ่งได้รับแดดน่าจะประมาณอาทิตย์เดียวเอง ประมาณ1อาทิตย์ก็ มีไตโคมขึ้นมาให้เห็นเด่นชัด เดิมทีแรกก็เรื่องสีเขาก็จะเด่นอยู่แล้ว ก็เลยคัดเก็บขึ้นมา เพื่อมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็ มีอะไรให้ดูแปลกๆตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยครับ มันเป็นเม็ดสีนะ มันไม่ใช่ คล้ายๆเรียกว่าอะไรตุ่มน้ำใน ต้นแอคเมียแบ็คไอซ์ครับ ที่เป็นตุ่มน้ำพองๆ ไม่แน่ใจว่าจะมีลักษณะคล้ายหรือเปล่าหรือ ถ้าใครมีชื่อเด็ดๆฝากตั้งชื่อต้นนี้หน่อยก็ได้นะครับ เผื่อวันข้างหน้าได้จดทะเบียนก็จะได้เอาชื่อ ที่เด็ดๆที่เพื่อนๆตั้งให้เอาไปลงเป็นชื่อจดทะเบียน วันนี้ ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค ครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ